ข้อ สิบห้า ตัวนำทรงกลม A และ B มีรัศมี ห้า เซนติเมตร และ สิบ เซนติเมตร เก็บประจุเท่ากัน ทรงกลม A และ B จะมีศักย์ไฟฟ้าเป็นกี่เท่าของทรงกลม B ข้อนี้จะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ แต่ว่ามันต่างกันที่จะต้องหานะคะ ข้อนี้นะคะเขาให้หา V V เราก็จะแทนสูตรนะคะ V เท่ากับ เค คิว ส่วนด้วย A วี เอ นะคะก็จะเท่ากับ K เค คิว ส่วนด้วย ห้าคูณสิบยกกำลังลบลบสอง ตรงนี้สมการ หนึ่ง จากนั้นนะคะ ตรงนี้ก็เป็น วี บี เท่ากับ เค คิว ส่วนด้วย สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง ตรงนี้สมการ สอง จากนั้นก็เอาสมการ หนึ่ง กับ สอง มาคูณกันนะคะ ก็จะเป็น วี เอ ส่วน วี บี เท่ากับ เค คิว ส่วน ห้าคูณสิบ ยกกำลังลบสอง คูณกับ สิบ คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง ตรงนี้ก็จะเป็น ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ สอง ส่วน หนึ่ง ก็จะกลายเป็น สอง ตรงนี้ตัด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 ก็จะเท่ากับ สอง วี เอ นะคะ จะมีศักย์ไฟฟ้าเป็น สอง เท่าของ วี บี ค่ะ